ภาพเบื้องหลังความเป็นพี่ของท่านอ้น คอยดูแลท่านอ่องตลอดเวลาที่อยู่ไทย นักข่าวรุ่นใหญ่วาสนานานุ่วมได้เปิดภาพเบื้องหลังความเป็นพี่ชายของท่านอ้น คอยดูแลท่านอ่องตลอดเวลาที่อยู่เมืองไทย จากกรณีที่ท่านอ้นและท่านอ่องกลับไทยในรอบ 27 ปี ชาวไทยหลายคนก็ให้ความสนใจกับทั้งสองท่าน และยินดีต้อนรับกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดอย่างอบอุ่น ทั้งสองคนก็พักอยู่ในประเทศไทยมาระยะหนึ่ง เดินทางไปเยี่ยมประชาชนในที่ต่างๆ ล่าสุดนั้นวาสนานานุ่วม นักข่าวชื่อดังได้โพสต์ภาพเบื้องหลังพี่ชายคอยดูแลน้อง ท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์ผู้เป็นพี่ชายคอยดูแลท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชรวิวัชรวงศ์ตลอด ทั้งถ่ายรูปให้แล้วก็คอยตักอาหารให้กับน้อง มีข้อความว่าข้างหลังภาพพี่กับน้อง ท่านอ้นถ่ายภาพให้ท่านอ่องกับเสด็จทวดที่โรงพยาบาลศิริราช และคอยตักอาหารให้กับท่านอ่อง DNA ของความเป็นพี่ของท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์ที่คอยดูแลท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชรวิวัชรวงศ์น้องชายตลอด ท่านอ้นและท่านอ่องได้เผยถึงความยินดีที่ได้กลับมาไทยอีกครั้งในรอบ 27 ปี และทั้งสองท่านก็มีความตั้งใจกลับมาอีก ท่านอ่องนั้นมีความสนใจอยากกลับมาเป็นเลคเชอเรอร์ช่วยสอนวิชาการแพทย์หรือเป็นที่ปรึกษาด้านที่เชี่ยวชาญให้กับโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งท่านอ้นก็ช่วยหนุนเต็มที่ ทั้งสองท่านเผยว่าเหมือนฝันที่เป็นจริงที่ได้กลับมาที่บ้านเกิด และท่านอ่องก็ตั้งใจอย่างมากที่จะมากราบพระราชบิดา ผู้ทรงเป็นแรงบันดาลใจในการเรียนวิชาแพทย์เพื่อรักษาผู้ป่วย